มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้วันจันทร์ที่ 26 พฤศจิกายนวันจันทร์ที่ 26 ตุลาคม 2563 นะครับ อย่าลืมนะฮะ ในวันสัปดาห์นี้ครับ 26 27 นี้จะมีกฐินพระราชทานนะครับที่วัดหนองประพงถ้าเผื่อใครนะครับจะไป รอรับเสด็จเชิญได้เลยนะครับ 26 27 นะครับก็ตั้งองค์กฐินวันที่ 26 และก็ทอดกฐินวันที่ 27 ที่วัดหนองประพงครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับไปร่วมกิจกรรมพร้อมกันที่วัดหนองประพงตอนนี้ก็มีการเตรียมการจังหวัดเองก็มีการเตรียมการเป็นที่เรียบร้อยครับถ้าเผื่อใครที่จะแวะเวียนไปชมดูบรรยากาศนะครับอันนี้เป็นกฐินส่วนพระองค์นะครับ เป็นกฐินส่วนพระองค์ของในหลวงท่านครับมาที่วัดหนองประพงครับ ในส่วนของประเด็นร้อนนะครับ ผมตรวจสอบจากทางด้านสื่อต่างๆนะครับก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ม็อบแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับคือกลุ่มคณะราษฎรปลดแอกนะครับก็มีการพรึบ มีการเปิดแฟลชนะครับเป็นม็อบแฟลชม็อบและก็มีการเปิดแฟลชสะท้อนว่าเป็นดวงดาวแห่งความมืดอะไรประมาณนี้ครับและก็มีการรวมตัวกันเพราะว่าให้เวลา3วันกับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ลาออกยุบสภานะครับแต่ดูเหมือนว่าท่านพลเอกประยุทธ์เองก็ไม่ได้ทำตามข้อเรียกร้องเมื่อวานนี้ม็อบก็กลับมาทวงคำตอบนะครับเป็นแฟลชม็อบนะครับในขณะเดียวกันก็มีทางด้านกลุ่มพี่น้องประชาชนนะครับออกมาพรึบทั่วประเทศเหมือนกันเป็นม็อบ ทางด้านจงรักภักดีทีนี้ครับเป็นม็อบสีเหลืองทั่วประเทศเกิดขึ้นพร้อมๆกันในขณะที่ม็อบ ทางด้านปลดแอกเองก็กระจายออกไปต่างจังหวัดเช่นเดียวกันตามสถานศึกษาต่างๆนะครับในขณะที่ทางด้านม็อบ จงรักภักดีนี้ก็มีการรวมตัวกันนะครับในบริเวณพื้นที่ถ้าเผื่ออุบลเราก็อย่างเช่นรวมตัวกันที่บริเวณทุ่งศรีเมืองรวมตัวกันที่หน้าศาลากลางอย่างนี้เป็นต้นครับตอนนี้ก็เลยเป็น2กลุ่มค่อนข้างจะชัดเจนครับ แต่ว่าประเด็นร้อนในเช้านี้นะฮะผมจะไม่นำเสนอทั้ง2เรื่องนี้ครับผมขอไปนำเสนออีกเรื่องหนึ่งก็คือการเตือน ในส่วนของทางด้าน พายุนะครับตอนนี้มีคำเตือนมาจากกรมอุตุนะครับอาจจะมีพายุเข้ามาอีก2ลูกถึง3ลูกด้วยกันครับในช่วงวันที่29 30 และก็31นะครับตุลาคมนี้ครับทางด้านกรมอุตุเองก็เตือนมาก็เลยอยากจะฝากเตือนเรื่องนี้กับพี่น้องประชาชนและตอนนี้ก็มีลักษณะก็คือว่าจะมีทั้งในส่วนของอากาศหนาวเข้ามาแทรกด้วยเป็นหนาวและก็ชื้นครับผม ปกติแล้วบ้านเรานี่คือหนาวและลมแรงอากาศแห้งแต่ว่างวดนี้เป็นหนาวและก็ชื้นด้วยนะครับเพราะว่าจะมีทั้งพายุฝนและก็มีลมหนาวตามมาด้วยผมเองตอนนี้ก็เริ่มขับรถนี่ก็ต้องขับ รถจักรยานยนต์มาจัดรายการนะครับก็ต้องสวมเสื้อกันหนาวแล้วนะครับ โดยทางด้านกรมอุตุเองก็มีการแจ้งเตือนอีสานนะครับเตรียมรับมือพายุโซนร้อน โมลาเบแม่ชื่อแปลกๆนะฮะโมลาเบ ในช่วงวันที่ 29 30 31 ตุลาคมนี้ครับส่วนชาวบ้านในอำเภอปากช่องนครราชสีมายังคงทุกข์ระทมบ้านนะครับน้ำท่วมบ้านและก็จังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วก็ยังมีน้ำท่วมขังริมคลองตามแนวชายแดนในขณะที่นักท่องเที่ยวแห่รับลมหนาวครับภูหินเซาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดเลยชาวอีสานก็เตรียมรับมือพายุลูกใหม่โมลาเบ นะฮะโดยเช้าวันที่ 25 ตุลาคมคือเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้กรมอุตุเองก็มีการรายงานว่าเมื่อเวลาตี 4นะครับพายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดลซึ่งตอนนี้ก็ลดระดับเป็นพายุระดับ 4 ครับบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเกาะไหหลำประเทศจีนไปทางใต้ 115 กิโลเมตรครับมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกนะครับด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้าชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วง 25-26 ตุลาคมนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะอ่อนปวกเปียกเป็นมือเขือเผาทีนี้ครับมีการอ่อนตัวกำลังลงตามลำดับนะครับส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนและก็ลมแรงบริเวณจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญและก็สุดท้ายครับอุบลราชธานีครับ อุบลเราก็เจอเข้าไปด้วยนะครับโดยคาดการณ์ว่าฝนช่วงวันที่ 26-27 ตุลาคม บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะแผ่แม่เบี้ยลงมาครับปกคลุมภาคเหนือครับแล้วก็ภาคอีสานตอนบนด้วยทำให้ร่องมรสุมเลื่อนลงไปพาดผ่านบริเวณภาคใต้ส่งผลให้ภาคใต้มีฝนตกอย่างต่อเนื่องและก็มีฝนตกหนักในบางแห่งครับส่วนทางด้านพายุโซเดลจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยบริเวณด้านตะวันออกของภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็จะไปปะทะทีนี้ครับกับบริเวณความกดอากาศสูงทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะ ด้านตะวันออกของภาครวมทั้งมีฝนตกบางแห่งทางด้านภาคเหนือและก็ด้านตะวันตกของประเทศด้วยครับ ในขณะเดียวกันที่ครับช่วง 28 29 30 31 ทีนี้ครับแม่โซเดลหายไปพายุโซนร้อนตัวใหม่มาอีกทีนี้ครับชื่อว่าโมลาเบครับ จะอยู่ที่บริเวณทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกจะเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วง 26 ตุลาคม จากนั้นก็จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นครับและก็เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางอีกแล้วครับท่านฮอยอันนะครับเวดานังเจออีกแล้วหลายดอกเลยครับผม4ดอกเข้าไปแล้วนะครับ ประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 28-29 ตุลาคม จากนั้นก็จะปะทะกับความกดอากาศสูงทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันแต่อาจจะทำให้ฝนตกหนักในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วง 29 30 31 ครับ นะฮะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็คงหนีพ้นอีสานใต้เนี่ยครับอุบลเราคงเจอไปอีกดอกหนึ่งครับหลังจากนั้นไทยรัฐเองก็มีการรายงานนะครับน้ำท่วมโดยเฉพาะที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับทางด้านผู้ใหญ่บ้านบ้านท่างอยนำกำลังเข้าไปตรวจสอบชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่เหนือเขื่อนลำตะคองส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายและก็เลี้ยงแพะด้วยอุบลเราเองก็มีการเลี้ยงแพะเช่นเดียวกันนะครับเขาว่าน้ำแพะน้ำนมแพะนี่อร่อยเหมือนกันครับ และก็ถูกน้ำล้อมหมู่บ้านอยู่ในสภาพของการติดเกาะครับทางด้านเจ้าที่เองก็นำฟางอัดแท่งนี้ไปให้แก่สัตว์กินและนำข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเร่งด่วนนะครับและก็รวมทั้งอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับเจอด้วยอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีตอนนี้น้ำเริ่มลดลงนะครับในขณะที่ เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับจังหวัดอุบลราชธานีเรา แต่ว่าขณะเดียวกันกรมอุตุเองก็แจ้งมาบอกว่าตอนนี้เริ่มอากาศหนาวเย็นที่ภูหินเสาครับ ภูหินเสาอยู่ที่บ้านกกแหนใหม่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าและก็ดูทะเลหมอกขาวโพลนครับเต็มท้องฟ้าที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยกับลาวนะครับเป็นยอดภูที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล682 เมตรครับสามารถมองเห็นทิวทัศน์นี่ยิ่งกว่า180องศาครับคือ240องศาครับอุณหภูมิวัดได้นี่17องศาเซลเซียส ส่วนที่ภูกระดึงอากาศหนาวเย็นวัดได้10องศาเซลเซียสครับมีน้ำค้างเกาะบนยอดหญ้าครับนักท่องเที่ยวแห่ขึ้นมารับลมหนาวที่ตลาดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่นก็อ้าวไปนู่นแล้วไปขอนแก่นแล้ว เดี๋ยวผมขอพาไปที่ภูกระดึงครับตอนนี้อุณหภูมิลดลงมาเหลือ10องศานะครับเราไปดูกันที่นี่ครับที่ภูกระดึงนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิลดลงนะครับคนก็แห่ขึ้นไปท่องเที่ยวครับไปดูบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้จากไทยรัฐนะครับเราไปต่อที่ทางด้าน Manager ออนไลน์ที่นี้ครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์รายงานบอกว่าภูกระดึงตอนนี้อุณหภูมิแตะ10องศาแล้วใครขึ้นยอดภูร่างกายต้องฟิตสุขภาพต้องแข็งแรงดีครับนะเน้นเลยนะครับต้องสุขภาพต้องแข็งแรงดีครับนะฮะ ถึงจะสามารถขึ้นภูได้ร่างกายต้องฟิตครับ การท่องเที่ยวก็จะมีช่วงนี้นะครับก็คือตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภานะฮะเป็นช่วงของการเที่ยวภูกระดึงและเขาก็มีการปิดป่าเพื่อให้ป่าฟื้นตัวด้วยนะครับ โดยรายงานแจ้งว่าเมื่อเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ครับในหลายพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะจังหวัดเลยสภาพอากาศหนาวลงนี่ค่อนข้างมากสัมผัสได้อย่างชัดเจนในหลายๆอำเภออุณหภูมิจะเริ่มลดลง 1-2 องศาครับและก็บนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับอุณหภูมิเริ่มลดลงและก็แตะ 10 องศาเป็นวันแรกของหนาวนี้ครับ ของหนาวนี้อุณหภูมิแตะนะครับ 10 องศาเซลเซียสเราไปดูบรรยากาศนิดหนึ่งเขามีการกางเต็นท์ลานกางเต็นท์นะครับนี่ ตอนนี้ก็ ทางด้านผาหมากดูกนะครับ แล้วก็ผา นกนางผานางแอ่นนะฮะผาหมากดูก แล้วก็ที่ตัว จุดถ่ายภาพนะฮะคงจำได้ของภูกระดึงนี้ครับ จะมีจุดที่1พระอาทิตย์ขึ้น2คือพระอาทิตย์ตกครับต้องเดินไปชมนะฮะจากที่พักครับ นักข่าวเองก็ไปสัมภาษณ์ทางด้านนายสำเร็จภูแสนศรีครับคนนี้ก็เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึง ทางด้านคุณสำเร็จหัวหน้าสำเร็จเองก็บอกว่าช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวและคุณพรอากาศอุณหภูมิเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องและก็นักท่องเที่ยวจะเดินทางมายังภูกระดึงก็ให้เตรียมตัวให้พร้อมครับออกกำลังกายสุขภาพต้องแข็งแรงดีครับจัดเสื้อผ้ากันหนาวให้เพียงพอเพราะว่าวันนี้อุณหภูมิลดลงเหลือเพียงแค่10องศาเซลเซียสครับนะ เชื่อว่าอุณหภูมิจะลดลงอย่างต่อเนื่องอากาศน่าจะถึงขนาดขั้นเรียกว่า หนาวจัดนะฮะหนาวจัดครับนะถ้าเผื่อ18องศานี่เขาเรียกว่าอากาศเย็นถ้าเผื่อต่ำกว่า15เขาเรียกว่าอากาศหนาวนะครับถ้าเผื่อต่ำกว่า10องศานี่เขาเรียกว่าหนาวจัดแล้วนะครับนะฮะเชื่อว่าอุณหภูมิจะ หนาวจัดครับ โดยมีการรายงานอุณหภูมิต่ำสุดตามอำเภอต่างๆเมื่อเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลยอำเภอเมืองนี่ครับ19องศาครับอำเภอวังสะพุง 18.4 อำเภอด่านซ้าย19องศาเชียงคาน20องศาอำเภอท่าลี่17องศาภูกระดึงนะฮะอำเภอภูกระดึง 15.5 องศาอำเภอภูเรือ 14.5 อำเภอนาแห้ว18องศาอำเภอปากชม20องศาอำเภอนาด้วง 19.5 อำเภอภูหลวง20องศาอำเภอผาขาว และก็อำเภอเอราวัณ 19.0 องศาอำเภอหนองหิน 20 องศาอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ 10.5 องศาอุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ 14.0 องศาเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง 15 องศาศูนย์วิจัยพัฒนาเกษตรที่ภูเรือนะครับ 13 องศาและก็ อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย 15 องศาตอนนี้ต่ำสุดก็คืออุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ 10.5 องศาเซลเซียสครับเรียกว่าอากาศ หนาวจัดเลยนะครับหนาวจัดเลย นี่ก็เป็นการรายงานนะครับถ้าเผื่อใครที่จะไปเที่ยวที่ภูกระดึงนะครับต้องเตรียมร่างกายให้ฟิตครับพร้อมที่จะลุยครับนะฮะพร้อมที่จะลุยถ้าเผื่อคนในที่เป็นชอบเป็นนักท่องเที่ยว adventure นะครับต้องเตรียมร่างกายให้ดีครับ ผมเองก็มีความตั้งใจว่าหนาวนี้นะฮะตั้งใจว่าจะไปเพชรบูรณ์อยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> ไม่เพชรบูรณ์ก็น่านนะฮะเนี่ยกำลังเตรียมการอยู่ตอนนี้ครับว่าจะไปที่เพชรบูรณ์หรือว่าน่านดีนะฮะ ไปที่ทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราจะเดินทางท่องเที่ยวไปไกลๆอย่าลืมนำรถของท่านไปตรวจเช็คสุขภาพเช่นเดียวกันเตรียมการเดินทางนะครับไปที่นี่ฮะอุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขามีความพร้อมมากทีเดียวมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายมีห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านลิฟต์ยกรถกว่า11ลิฟต์ทีมงานช่าง 20-30 คน และก็มีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องเครื่องมือครบครันทันสมัยนะครับเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์และก็ดีไม่ดีนะในมุมมองของผมนะอาจจะมีความพร้อมมากกว่าค่ายรถยนต์บางค่ายด้วยซ้ำไปครับแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยากว่าถึง 30% หนักเบาเราซ่อมได้รถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV หรือว่ารถบรรทุกพร้อมฮะที่จะให้บริการแก่พี่น้องป้องปายครับตลอด7วันเต็มครับไม่พอยังมีการรับอัปเกรดของคุณด้วยการ ปรับเปลี่ยนอะไหล่นะฮะหรือว่าชิ้นส่วนในระดับโลกคุณสามารถที่จะเลือกอะไหล่หรือว่าชิ้นส่วนระดับโลกได้ครับไม่พอยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG นะครับตรวจสภาพ มีการรับติดตั้งตรวจสภาพและก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรนะครับเดิมทีรถติดแก๊สจะต้องมีการตรวจสภาพทุก5ปีกฎหมายใหม่ครับต้องตรวจสภาพทุกปีครับก่อนที่จะไปต่อพรบครับไปที่นี่ฮะอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นครับสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีผมเองก็เป็นลูกค้าขาประจำของอุบลการแว่นมายาวนานนะครับ พูดตามตรงว่าประมาณ40ปีได้ครับกับอุบลการแว่นด้วยความมั่นใจในคุณภาพนะฮะและก็ราคาครับ มีข่าวแจ้งมาจากกรมทางหลวงนะครับสืบเนื่องจากว่ากรมทางหลวงได้มีการ ก่อสร้างทางลอดต่างระดับ2ชั้นด้วยกัน2จุดคือสี่แยกดงอู่พึ่งและก็สี่แยกวนารมนะครับและตอนนี้ทั้ง2สี่แยกกรมทางหลวงจำเป็นต้องมีการปิดนะครับเพื่อที่จะก่อสร้างอุโมงค์ครับและก็การก่อสร้างนี้จะต้องใช้ระยะเวลานี้ประมาณ3ปีด้วยกันครับถ้าเผื่อก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะทำให้เราจังหวัดอุบลเราได้ทางลอดต่างระดับ2ชั้น2จุดที่สวยงามที่สุดในภาคอีสานครับ ในระหว่างการก่อสร้างนี้ครับเขาก็มีการจัดทำทางเบี่ยงและก็ทางเลี่ยงทางเบี่ยงก็คือเบี่ยงออกซ้ายครับแล้วก็ไปยูเทิร์นส่วนทางเลี่ยงก็คือเลี่ยงเข้าหมู่บ้านเข้าบ้านท่าบ่อเข้าบ้านดำพระเข้าบ้านขามใหญ่ครับแล้วก็ไปทะลุออกหัวสนามบินอย่างนี้เป็นต้นและทีนี้เพื่อความคล่องตัวในการจราจรเขาก็มีการปักป้ายแจ้งเป็นระยะระยะไปครับทำให้เราสามารถเดินทางไปมาก็สะดวกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ครับผมเองก็ปั่นจักรยานสำรวจเส้นทางดังกล่าวนะครับก็คือที่สี่แยกดงอู่พึ่งว่ามีความคล่องตัวหรือไม่นะครับและก็สภาพการจราจรเป็นอย่างไรดูแล้วนะผมปั่นสำรวจดูแล้วก็ดูเหมือนว่ามีความคล่องตัวอาจจะมีการติดขัดเฉพาะช่วงสัปดาห์แรกแต่ว่าตอนนี้ครับความคล่องตัวเกิดขึ้นทุกคนก็เรียนรู้และก็ปรับตัวเป็นที่เรียบร้อยครับรถไม่มีป้ายสัญญาณไฟแต่ว่ารถก็สามารถที่จะโฟลว์ ลื่นไหลได้ดีมากครับจากการที่ผมปั่นสำรวจเมื่อวานนี้ครับก็เลยมาเล่าสู่กันฟังครับในช่วงของนพพรคุยข่าวภาคเช้าครับ